นี่ก็เด้งดึงเด้งดึงแล้วครับ ลองเปิดใช้งานดูดิ ลองใช้ใบเลื่อยวงเดือน สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโลก เจอกับลุงแหวงตูดเหล็ก แอ่วคนอายุ 60 บ่ได้แอ่วฟั่งต๋าอีกแล้วนะครับ EP นี้ลุงแหวงจะมา DIY แท่นจับหินเจียร์ แท่นจับลูกหมู จากเป็นหินเจียร์ให้มาเป็นแท่นตัดนะครับ ลูกหมูตัวนี้นะครับ มาทำเป็นแท่นตัดครับ อุปกรณ์ก็จะมีเหล็กแบนยาวประมาณ 5 นิ้วครับ แล้วก็สปริง นี่ก็เป็นไอ้เหล็กเกลียวก่อสร้างหนึ่งตัว น็อตตัวผู้ตัวเมีย ก็อุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้ก็คือ เหล็กกล่อง 4 นิ้วอยู่ ความจริงเราไม่ต้องใช้เหล็กกล่อง 4 นิ้ว ใช้เป็นเหล็กตัวยูก็ได้เนาะ ถ้ามีเนาะ พอดีมีลุงแหวงมีเหล็กกล่อง 4 นิ้ว ก็ใช้เหล็กกล่อง 4 นิ้วมาเป็นตัวแท่นจับครับ ก็มีเหลืออยู่ เศษเหลืออยู่ประมาณนี้พอดี เริ่มจากตัดน็อตเกลียวก่อสร้างตัวนี้ให้เท่ากับความกว้างของเหล็กกล่อง 4 นิ้วครับ ก็ลุงแหวงก็ได้ทำเครื่องหมายไว้แล้วเนาะ แล้วก็ตัดครับ แล้วลุงแหวงจะเจียลบเกลียวตรงนี้ออกนะครับ ทั้งสองฝั่ง เพื่อเป็นจุดหมุนให้กับแท่นจับครับ เมื่อตัดได้ ตัดน็อตได้เท่ากับแท่นเหล็กกล่อง 4 นิ้วแล้ว ก็ แผ่นตัด ธรรมดาครับ คุณผู้ชม แล้วก็เชื่อม ปิด รูไว้ครับ ปิดน็อต ไม่ให้มันขยับครับ ท่านผู้ชมครับนี่ครับหลังจาก เชื่อมติดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะไป พับเหล็กตัวนี้เพื่อจะเอามาเชื่อม พับเหล็กแบนนี่นะครับเพื่อจะเอามาเชื่อมกับ แท่นจับครับ ท่านชาวโลกครับ ว่าลุงแหวงตัดเหล็กแบน ได้แล้วแล้วก็พับ ให้มันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ลุงแหวงต้องบากตรงนี้นิดหน่อยเพราะเหล็กมันหนามันพับยากก็เดี๋ยวก็จะเชื่อมติดครับบากไว้เฉยๆครับ ก็แล้วเราก็เอามา ใส่กับรูน็อตของ ตัวจับ หินเจียนี่นะครับเนี่ยมันจะมีทั้งสองด้านครับ รูน็อต แล้วก็เอามาขันติดกับหินเจีย ให้แน่น แล้วก็ เอาเหล็กเนี่ยให้มันขนาน ตรงกับไหนเนาะให้มันขนานกับ พอดีกับ ไอตัวบางใบนี่นะครับ เห็นนะครับ เสร็จแล้วลุงแหวงเดี๋ยวลุงแหวงจะเอาไปเชื่อมติดกับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเอามา เชื่อมติดกับ แท่นตรงนี้นะครับกะพอประมาณให้ แผ่นใบตัด ห่างจากแท่นตัวนี้ ให้พอประมาณนะครับแล้วก็กะเอาครับ ลุงแหวงชอบเป็นวิศวกะครับ ไม่ค่อยวัดถ้าชอบวัดสักเท่าไหร่ กะเอาครับ ถ้ามันได้แล้วก็ทำเครื่องหมายไว้ครับ ทำเครื่องหมายไว้ ถอดออกมาแล้ว เดี๋ยวลุงแหวงจะเชื่อมติดตรงนี้ครับ ประมาณนี้ครับ คือตรงนี้เราไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องสนใจว่ามันจะได้องศาอะไรเท่าไหร่นะ เพราะตรงนี้มัน เดี๋ยวพอเราเชื่อมติดแล้วมันจะหมุนได้ครับ เพื่อนๆครับ เชื่อมติด เชื่อมอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอาลูกหมูมาติดตั้ง หน้าตามันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัด ยกขึ้นยกลงได้ ยกขึ้นยกลงแบบนี้ได้นะครับ เดี๋ยวลุงแหวงจะเชื่อมน็อตตรงนี้นะครับ แล้วก็เจาะรูใส่สปริงครับ นี่ก็เด้งดึงเด้งดึงแล้วครับ ลองเปิดใช้งานดูดิ โอเคเลย โอเคเลยครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะทำตัวฉาก เพื่อเวลาเราตัดเหล็ก ตัดชิ้นงาน เราจะได้เอาชิ้นงานมาแปะไว้ตรงนี้ แล้วก็ตัดลงไปได้นะครับ ถ้าไม่มีตัวฉากไว้มันก็จะตัดชิ้นงานไม่ได้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราลองมาลองตัดชิ้นงานดูครับ ว่ามันคุณภาพของชิ้นงานมันจะเป็นยังไงครับ ก็ตัดง่ายดีครับ ลองใช้ใบเลื่อยวงเดือน ใช้ได้เหมือนกันครับท่านผู้ชม
ก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งผลงานเพลงครับชาวโลก ก็สรุปว่าแท่นจับหินเจียร์ที่ลุงแหวงได้ทำขึ้นมานี้ก็มีทำเสร็จแล้วก็ตัดชิ้นงานได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีความแม่นยำขึ้น แต่ข้อเสียก็คือสามารถตัดชิ้นงานได้เล็กๆ เพราะว่าถ้าใหญ่กว่านั้นก็จะตัดไม่ขาดครับ เพราะว่าใบตัดมันแค่ 4 นิ้วเนาะ ก็ทำให้ตัดได้งานชิ้นเล็กๆ ท่อแป๊บกลมอะไรนี้ก็ได้ประมาณครึ่งนิ้วครับ ถ้าใหญ่กว่านั้นก็ต้องเวลาจะตัดก็ต้องหมุนท่อกลมเอาครับ ซึ่งถ้าทำแบบนั้นก็จะไม่ค่อยปลอดภัยครับ คลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆชาวโลกไม่มากก็น้อยนะครับ ท้ายนี้ก็ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดติดตามช่องลุงแหวงตูดเหล็ก แล้วพบกันใหม่ในคราวต่อไปครับ สวัสดีครับ